สวัสดีครับวันนี้มหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ มีโอกาสพาทุกท่านมา ชมสถานตากอากาศบางปูนะครับ หลังจากปิดไปนานนะครับ ได้ยินข่าวว่า เปิดก็เลยจะแวะมาชมนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านเมืองโบราณมากลับรถมาแล้วนะครับ อยู่ประมาณ ถนนสุขุมวิทกม37นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ พาไปชม ความสวยงามนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีนกนางนวลหรือเปล่านะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกัน สำหรับท่านที่อยากจะมาพักผ่อนนะครับ ก็ มาเที่ยวชมได้นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ สถานตากอากาศบางปูนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวรถเข้าไปก่อน อยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงจุดคัดกรองแล้วนะครับ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปภายในนะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นนะครับ ถ้ามาตอนเย็นๆจะดีมากเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในช่วงวันหยุด ตอนเย็นลม โชย เย็นสบายนะครับ วันนี้ก็คนไม่เยอะนะครับ ที่จอดรถ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยววนหาที่จอดรถให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะพาทุกท่านเข้าไปชม ข้างในกันนะครับ ไปครับไปชมกันครับ ตอนนี้ก็เดิน ผ่านวงเวียน อนุสรณ์ประวัติศาสตร์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน ตอนนี้น่าจะบ่ายๆโมงนะครับ แดดมากเลยนะครับตอนนี้ บริเวณทางเข้าเป็นสะพานปูนนะครับ จะเดินเข้าไปหรือจะว่า ไปรถตุ๊กๆนะครับ ถ้าใครขี้เกียจเดินนะครับ มีรถ ไปรับไปส่งนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นโกงกางนะครับ ที่เกิดขึ้นตามป่าชายเลนนะครับ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้มาบ่ายๆก็เลยแดดสักหน่อย เพื่อมาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ หลังจากที่เปิด น่าจะเริ่มเปิดตั้งแต่เดือน กันยายนนะครับ วันที่1นะครับ มาเจอช่างภาพอีกแล้วนะครับ ทุกที่เลยนะครับ จะต้องเจอนะครับ ช่างภาพนะ ภาพนิ่งนะครับ นะครับ รถตุ๊กๆที่คอยรับส่งท่านนะครับ ที่ไม่อยากเดินนะครับ เป็นสถานตากอากาศชายทะเลนะครับ บางปูนะครับ ตอนนี้เข้ามาถึงบริเวณ ชายทะเลแล้วนะครับ เริ่มมองเห็นน้ำกับฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำ ทะเลหนุนนะครับ น้ำขึ้นสูงนิดหนึ่งนะครับ นกนางนวลก็ไม่เยอะแน่นะครับ ช่างภาพครับ ภาพนิ่ง เจอกันเป็นประจำนะครับ ช่วงที่ไป ถ่ายวิดีโอก็จะเจอ เกือบทุกที่นะครับที่ไปถ่ายนะครับ นี่นะครับ บริเวณชายทะเลบางปูนะครับ ต้นโกงกาง สวยงามนะครับ น้ำ ขึ้นสูงนะครับ นกนางนวลปกติ จะเยอะนะครับ วันนี้ มีนกนางนวลไม่เยอะเท่าไหร่ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ เย็นๆนั่นนะครับ ลมเย็นสบาย ข้างในก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับโน่นมองเห็นอยู่ไกลๆนั่นนะครับ เป็นร้านอาหาร วันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับตากอากาศบางปูนะครับ สมุทรปราการ ถนนสุขุมวิท เลยเมืองโบราณมานะครับ ประมาณกม.ที่37นะแล้วกลับรถมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูป บรรยากาศดีแล้วก็ ทิวทัศน์สวยงามนะครับ สำหรับสถานตากอากาศบางปูก็ มีถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับ บริเวณนี้นะครับ นู่นแหละครับ มองเห็นแต่น้ำกับฟ้าแหละครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ จะพาเดินไป จนสุด ร้านอาหารนั่นแหละครับ แล้วก็จะเดินกลับอ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ ซึ่งข้างในเป็น ร้านอาหารนะครับ แล้วก็รับจัดงานเลี้ยงต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานเลี้ยงสังสรรค์ทั่วไปนะครับ รับจัดงานเลี้ยงด้วยนะครับ ข้างในเป็นร้านอาหาร สำหรับท่านที่มาเที่ยวก็จะเข้าไปรับประทานอาหารข้างในก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวข้างหลังนะครับ เดินเข้าไปอีก แต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ มาชมบรรยากาศรอบๆนอกนะครับ แล้วก็ถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่จะมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ ตากอากาศบางปูนะครับ ไม่ไกลนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อต้นเดือนกันยานี่เองนะครับ วันที่1นะครับ นี่ครับรูปนกนางนวลนะครับ เป็นสถานที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอีกแห่งหนึ่งของสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้ก็จะพาเดินย้อนกลับนะครับ มีโอกาสพาทุกท่านมาชมนะครับ สถานตากอากาศบางปูสมุทรปราการนะครับ สำหรับท่านที่จะมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็มาได้นะครับ มีจุดคัดกรองก่อนทางเข้านะครับ มองไปก็สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เห็นแต่น้ำกับฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนกนางนวลอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เยอะตอนนี้ก็จะเดินออกมาแล้วนะครับ นี่เป็นบริเวณทางออกแล้วนะครับ ก็มี รูปวาด สวยงามนะครับ ตรงทางออก วันนี้แดดมากนะครับ ส่วนมากคนจะมาพักผ่อนกันตอน เย็นๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวงเวียน อนุสรณ์ประวัติศาสตร์นะครับ ที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกนะครับ บริเวณนี้นะครับ มีโอกาส มาเก็บภาพนะครับ บรรยากาศสถานตากอากาศบางปูมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ
มองฟ้ามน คิดถึงอุบลบ้านแฟน ไม่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทูนหัว แม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล
ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
แห่เทียนพรรษา
สถานตากอากาศบางปูนะครับ
นัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบล
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับและติดตาม
ก็เง
นะครับขอบคุณครับ
ียบหา ย ห่าง